สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดคฤหาสน์ไฮโซสุมณีสมบัติเยอะไม่มีที่เก็บสร้างห้องน้ำทองคำแท้ทั้งห้องภายในคฤหาสน์บอกเลยว่าใหญ่โตมโหฬารเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านอลังการมากแถมแค่ตุ๊กตาตัวเล็กๆโชว์บนโต๊ะอาหารยังมีมูลค่าราคาตัวละล้านและยังมีทรัพย์สมบัติโบราณล้ำค่ามากมายส่วนแค่แหวนทับทิมที่ไฮโซสุมณีสวมติดนิ้วมูลค่ากว่าห้าร้อยล้านโดยเจ้าตัวบอกว่าทับทิมสยามสิบเอ็ดกะรัตมีทั้งสีและไร้ตำหนิแบบนี้หายากมีการประมูลกันไป สองถึงสาม ปีก่อนประมูลกันไปสามกะรัตหกสิบกว่าล้านอีกทั้งยังต้องมีคนประกบดูแลส่วนตัวถึงสามสิบหกคนต่อการดูแลคุณสุมณีเป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็นห้องน้ำของเศรษฐีหมื่นล้านว่าจะหรูหรากันสักแค่ไหนพอเปิดประตูไปเท่านั้นแหละถึงกับอึ้งเพราะห้องน้ำนี้เรืองรองและระยิบระยับไปด้วยสีทองของสุขภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นอ่างอาบน้ำชักโครกอ่างล้างหน้าฝักบัวก็ล้วนทำมาจากทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค หรือทองคำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเซ็ตสุขภัณฑ์เก่าแก่จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งคุณสุมณีเธอถูกใจเป็นอย่างมากถึงขนาดซื้อมายกเซ็ตเลยทีเดียวบอกได้คำเดียวว่าสมบัติล้นเหลือจนสามารถสร้างห้องน้ำทองคำแท้ไว้ภายในบ้านได้บอกได้คำเดียวว่าใช้แล้วไม่ระคายผิวอย่างแน่นอนถ้าไม่รวยจริงสร้างไม่ได้อย่างแน่นอนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ